พี่เซ บุคคลที่หล่อเท่สุดๆ
ถึงแม้ตอนนี้ความหล่อเท่นั้นมันจะไม่เหลือแล้วก็เถอะ
แต่ทว่าสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้นั้น
เราก็จะมาทำให้ความหล่อเท่ของพี่เฟย์มันน้อยลงไปอีกยังไงล่ะ
ด้วยนี่เลยกิจกรรมแข่งวาดรูปเปลี่ยนโฮริให้เป็นเต้าสุดคิ้ว
เออเดี๋ยวก่อนครับ ผมมีคำถามครับ
ครับว่าไงครับถามมาได้เลย
คือบอกว่าเป็นกิจกรรม ถ้างั้นก็แปลว่าต้องมีของรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเออแต่ว่าเรื่องของของรางวัลนั้น
ไม่มีครับ อ้าว โอ้ยไม่ลงไม่เล่นมาแล้วกิจกรรมอะไรไม่มีของรางวัล
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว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 รอสักประเดี๋ยวก่อน คุณคุณลองนึกภาพตามผมก่อนนะว่าแบบในบรรดานักวาดมากหน้าหลายตาที่จะมาร่วมลงแข่งในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนะ มีคุณจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชนะ คุณลองนึกดูดิคุณยืนหนึ่งในบรรดาเหล่านักวาดมากมายน่ะ มันแปลว่าคุณนั้นคือผู้แข็งแกร่งผู้อยู่จุดสูงสุดนั่นมันก็คือรางวัลที่สุดยอดแล้วยังไงล่ะคุณ นายน่ะก็ทำได้นะวาดพี่เซแบบน่ารักน่ารักน่ะ มาร่วมกันเปลี่ยนโฮริสุดเท่ ให้เป็นไอ้เต้าสุดคิ้ว ได้แล้วในกิจกรรมวาดโฮริให้เป็นไอ้เต้า อย่าลืมอ่านกฎกติกาใต้วิดีโอนี้ให้ละเอียด แล้วก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เย้